ต้นยางนา ไม้มีค่าคู่บ้านคู่เมืองไทยมาช้านาน พบได้ทั่วไปในประเทศไทยทุกพื้นที่ ซึ่งยืนยันได้จากชื่อหมู่บ้าน ชื่อตำบล ชื่ออำเภอ ที่มีคำว่ายางผสมอยู่ด้วย อย่างเช่น อำเภอท่ายาง อำเภอท่าสองยาง อำเภอยางตลาด และอำเภอยางชุมน้อย เป็นต้น ในช่วงหลัง ต้นยางนาในพื้นที่ประเทศไทยถูกตัดทำลายลงไปเป็นอย่างมาก จนจำนวนลดน้อยลงอย่างน่าใจหาย ปัจจุบันนี้รัฐบาลมีการสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกต้นยางนา ซึ่งประโยชน์ของต้นยางนามีอยู่อย่างมากมาย เริ่มตั้งแต่ต้นขนาด 2 ปี 3 ปีขึ้นไป ก็สามารถเก็บเห็ดป่าบริโภคได้หลายชนิด และที่สำคัญยังช่วยฟอกอากาศและสร้างอากาศบริสุทธิ์ออกมาในพื้นที่ได้ด้วย ต้นยางนาที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป สามารถเจาะเพื่อเอาน้ำมัน ที่เอามาใช้แทนน้ำมันดีเซลได้ น้ำมันจากต้นยางนานำมาใช้ประโยชน์ทดแทนน้ำมันดีเซล โดยนำไปใช้ทำเกษตรแบบพอเพียง น้ำมันจากต้นยางนาสามารถผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซล ทดแทนน้ำมันดีเซลได้ดี โดยเฉพาะเครื่องจักรกลการเกษตรรอบต่ำ เช่น ใช้ทดแทนน้ำมันดีเซลเติมรถไถนาเดินตามได้ 100% วิธีการเจาะเอาน้ำมันจากต้นยางนาก็ไม่ยุ่งยาก นำสว่านไฟฟ้า 5 หุนเจาะลงไปในเนื้อต้นยางนา เฉียงทำมุม 45 องศาขึ้น เจาะห่างจากพื้นประมาณ 30-50 เซนติเมตร ลึกประมาณ 15-20 เซนติเมตร จากนั้นใช้ขวดพลาสติกที่ต่อเป็นจุกสายยางประดิษฐ์ขึ้นเอง เสียบเข้ากับรูที่เจาะไว้ แล้วนำดินน้ำมันมาปิดเพื่อไม่ให้สายหลุด ให้น้ำมันยางนาไหลลงขวด ทิ้งไว้ 2-3 วัน จะได้น้ำมันยางนาประมาณ 5 ขีด หรือครึ่งกิโล ซึ่งเท่ากับครึ่งลิตรนั่นเอง ส่วนรูแผลจากการเจาะก็จะเอากิ่งยางนาตอกอุดแทนใช้เวลา 1 เดือน แผลที่เจาะจะประสานเซลล์เป็นเนื้อไม้เช่นเดิม ซึ่งน้ำมันจากต้นยางนาคล้ายน้ำมันดีเซล สามารถนำไปเติมเครื่องจักรกล รถไถนาเดินตาม เครื่องสูบน้ำ เครื่องตัดหญ้าได้เลย ปัจจุบันเราใช้น้ำมันดีเซล 1 ลิตร สามารถทำงานได้ 1 ชั่วโมง แต่หากผสมน้ำมันยางนาลงไปกับดีเซล อัตราส่วน 50 ต่อ 50 เครื่องยนต์สามารถทำงานได้นานถึง 3 ชั่วโมง เพราะน้ำมันยางนาเป็นน้ำมันที่ให้ค่าพลังงานที่สูง อย่างไรก็ตามที่ศูนย์ในจังหวัดนครพนม ได้ทดลองใช้น้ำมันดังกล่าวมานานกว่า 2 ปีแล้ว และที่มีการทดลองใช้กับรถไถนาเดินตาม เครื่องยนต์รอบต่ำก็ไม่มีปัญหาอะไร